ฮัลโหล lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากงานเย็บผ้านะคะ มันจะมีคล้ายๆกับเนี่ย ช่างซ่ามีกล่อง เนี่ยค่ะ คือมีขวดไว้สำหรับใส่อุปกรณ์เนี่ยค่ะ สำหรับใส่พวก ใบมีดโกนสำหรับล้อด้ายของช่างซ่าอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ช่างซ่ารู้สึกว่าเบื่อค่ะ เบื่อคือแบบว่าอยากจะ มา DIY อะค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยช่างซ่าใช้มานานแล้วตรงนี้มันก็ผุอะค่ะ เนี่ยช่างซ่าก็จะเอาไว้ใส่พวกกระสวย ตังเหรียญอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ที่ช่างซ่าจะเอาใส่ไว้ในตรงนี้นะคะ เนี่ย และทีนี้ช่างซ่ารู้สึกว่ามันเก่าและมันอย่างนี้ด้วยค่ะ ถ้าเรามาสร้างปอกใส่แล้วนำไปซักเวลาเราอยากซักอะ ไปใส่เครื่องปั่นอะไรเงี้ยกับพวกเสื้อผ้าก็ได้ง่ายๆค่ะ เนี่ยมันเป็นสนิมมันเนี่ยค่ะ แต่ช่างซ่าไม่ทิ้งค่ะ เนี่ยช่างซ่าจะมา DIY เป็นถุงหรือปอกหุ้มนะคะ มาทำปอกหุ้มนะคะ เนี่ย มาค่ะช่างซ่าจะพาทำนะคะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะก้นนะคะ เนี่ยช่างซ่าทำก้นไว้ อันนี้คือก้นตัวนี้นะคะ เนี่ย รอบก้นนะคะ เดี๋ยวปึ๊บนี่ และทีนี้ช่างซ่าก็จะมาตัด ให้เหลือประมาณครึ่งเซนนะคะ อันนี้ไว้เป็นตะเข็บนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราตั้งอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือ ก้นอันนี้นะคะ เนี่ย ใช้ชอล์กขีด เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็มา ตัดนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะพาทำ DIY ปอกค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือทำก้นนะคะ ทีนี้ เรา เนื่องด้วยขาผ้าที่ลูกค้ามาตัดนะมันเยอะค่ะ ทีนี้ช่างซ่าก็จะมา DIY ดีกว่าทิ้งเฉยๆช่างซ่าก็จะมาประดิษฐ์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คืออันนี้ เนี่ยค่ะ ทีนี้ช่างซ่าก็จะมาทำแล้วค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เวลาเราหาเนื้อผ้านะคะ เอาให้ประมาณเนี้ยค่ะ โผล่หน่อยๆโผล่หน่อยๆนะคะโผล่อย่าให้มันเห็นขอบข้างบนนี้นะคะ แล้วจับผ้าดูค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ มาช่างซ่าจะพามาเย็บแล้วก็ทำตูดนะคะ สองอันค่ะ เอาไว้ใส่กุญแจรถก็ได้นะคะ นี่ เมื่อกี้เรา วัดได้ ในครึ่ง วัดขนาดนะคะ ให้สวมใส่พอดี เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาดูก่อนนะคะว่าก้นอันไหน เนี่ยค่ะ ที่เราทำก้น แล้วเราก็จะมาอย่างนี้นะคะ เย็บก้นเป็นวงกลมนะคะ ให้รอบค่ะ อันนี้คือการเย็บก้นให้ตรงกับริมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปโพงนะคะ ริมที่เรารอยต่อ สามารถย่นผ้าได้นะคะ คือให้ได้วงเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ วงเนี้ยคือผ้าที่ข้างบนน่ะ เราสามารถย่นนะคะ ย่นเอา เนี่ยค่ะ ให้ได้วงนี้นะคะ ที่เราเย็บก้นเนี่ยค่ะ ถ้าข้างบนเหลือก็ย่นได้ค่ะ แล้วก็กลับออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ แล้วก็มาวัดขนาดดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ อันนี้เก๋ๆ แล้วเราก็ไปเย็บอีกหน่อยนึงค่ะ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวช่างซ่าจะพาทำพอเราใช้ไอ้นี่แล้วดำเปื้อนเราก็ไปไอ้นี่นะคะ เราก็ไปสามารถซักได้นะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ ขายีนที่ลูกค้ามาตัดขาผ้านะคะ ไม่รู้ช่างซ่าจะ DIY ยังไง ช่างซ่าก็คิดไอเดียเอา จากเศษขาผ้าลูกค้าเหลือนะคะ แล้วมา DIY ใช้งานนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็จะได้ ตัวปอกนี้ใส่เก๋ๆค่ะ อันที่มันเป็นเปื้อนซักไม่ออกเนี่ยค่ะ เนี่ย ใส่เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะได้ที่วางผ้าเก๋ๆเห็นไหมคะ ปึ๊บนี่เห็นไหมคะขายีนเหลือนะคะเศษขายีนเหลือเนี่ย เวลานั้นก็ไป เวลานั้นเราก็ไปไอ้นี่ได้นะคะนี่เห็นไหมคะ แล้วก็เพื่อนก็ไม่เห็นและรอยเปื้อนของช่างซ่าเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้คือสไตล์หนึ่งนะคะแล้วก็มาอีกสไตล์หนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาวๆนะคะทีเนี้ย เนี่ยค่ะการวัดผ้าเหรอคะให้เอาตัวนี้ ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหม คือหุ้ม เนี่ยค่ะ เนี่ย จับดูค่ะให้ได้เราจะเอาเหนืออันนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ให้เราดูไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ขาผ้าที่ลูกค้ามาตัดนั่นแหละค่ะเนี่ย มาค่ะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เอาไปโพ้งก็ได้นะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็กลับออกมาปึ๊บเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย ใส่ด้านในนะคะ กลับออกมาปึ๊บนี่ เข้าไปด้านในนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รอบก้นค่ะรอบก้น เนี่ยค่ะ บึ๊บ เย็บให้รอบนะคะ เย็บให้รอบเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ไปโพ้งก็ได้นะคะ ถ้าต้องการความเรียบร้อย อันนี้จะเย็บคร่าวๆให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ กลับออกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหม จากเศษขาผ้าลูกค้านะคะ เก๋ๆค่ะ เพราะว่า ผ้าลูกค้ามัน ผ้าลูกค้าเข้ามาตัดขานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถังไอเดียใหม่ๆอะค่ะ ถ้าไม่กระชับนะคะ แนะนำให้ เอาเข้าอีกค่ะ เพราะว่านี่เป็นยีนยืด ตัวนี้จะเป็นยีนยืดค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เสร็จแล้วก็ให้แนะนำเวลาเราไม่ใช้แล้วแนะนำเอาไปซักนะคะ เอาไปซักได้ค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ บึ๊บ ก็จะเป็น กิ๊บเก๋อีกแบบนึงนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ก้น เราก็จะเปลี่ยนกล่องที่ ไม่น่าดู รกๆ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้ายืดค่ะ สไตล์ผ้ายืดเนี่ย เห็นไหมคะ จะได้กล่องอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่อะไรก็ได้ นี่ไงคะ หย่อนลงไป นี่ไงคะ หย่อนลงไป บึ๊บ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้ อะไรเก๋ๆ เอาไว้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นไอเดียหนึ่ง ซึ่งลูกค้ามาตัดขาผ้าแล้วทีนี้ช่างซ่าเห็นแล้วทีนี้มันเยอะเกินนะคะ แล้วมาคิดดูกล่องใส่อุปกรณ์ของเรามันก็ เนี่ยค่ะ เกิดจาก ตรงเนี้ยมันเป็นสนิมแล้วทีนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ายืดนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าเนื้อเต็มค่ะ นี่แหละค่ะ ไอเดียวันนี้นะคะ ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน มีอะไรเทคนิคดีๆ ทริคดีๆ ก็จะมาบอกมาแนะนำนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ